สวัสดีครับ มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องสาระน่ารู้นะครับ วันนี้เรามานำเสนอเมื่อก่อนนะครับ ครั้งก่อน เรานำเสนอที่มะละกอไม่จับลูกนะครับ ต้น รุ่นเดียวกันนะครับ ไม่จับลูกแต่ เราตอก ตะปูเข้าเพื่อจะให้เขาจับลูกเขาจะจับลูกหรือเปล่าไปดูกันนะครับ นี่นะครับต้นต่อไปนะครับนี่ต้นจับลูกครับ แล้วก็ต้นไม่ที่ไม่จับลูกเราตอกตะปูใส่นะครับ โน่นครับโน่นโน่นครับ ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ จับนี่ไงครับ ต้นต้นที่ไม่จับลูกนะครับ ที่เราตอกตะปูใส่สี่เล่มนะครับ หนึ่งนะครับสองสาม นะครับสามสี่ข้างข้างหลังนี่นะครับ เขาเริ่มจับลูกหนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่ไงผลงาน อ่าเป็นจริงแล้วนะครับ เป็นจริงแล้วนะครับ ข้างล่างเราก็ห่มดินนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้ง แล้วก็มีต้นพริกพริกนะครับ ปลูกพริกไว้รับประทานได้นะครับ เรามาดูอีกต้นนะครับ ที่เรา ตอกตะปูไว้นะครับ นี่ก็ต้นมีสี่ต้นนะครับที่เราปลูกกัน สี่ถึงห้าต้นกลุ่มนี้นะครับ ต้นนี้ก็ติดแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ ติดลูกจริงๆนะครับ ภายในหนึ่งถึงสองอาทิตย์ ก็จะเห็นแล้วนะครับ ดูดู ให้ชัดเจนก็จะเห็นนะครับ หน้าแล้งเราต้องห่มดินนะครับ ต้นนี้ก็จับนะครับ ต้นนี้ก็จับดูโน่น ดูดูครับดู โน่นนะครับ จับเหมือนกันนะครับ แปลว่าประสบความสำเร็จนะครับ สูตรตอกตะปูใส่นะครับ ใส่ต้นของเขานะครับ ดูครับเนี่ยเราตอกสี่ สี่เล่มเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คืออาสาระจริงๆนะครับ มีประโยชน์จริงๆนะครับ ไม่ใช่นำเสนอ อาสิ่งที่ทำให้เป็นทำให้ได้ทำให้เกิดนะครับทำเกิดทำเป็นทำได้จริงนะครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปของเรามีประโยชน์ ท่านผู้ชมช่วยติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ